สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎ มารับฟังคำพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่า ในเดือนนี้ดาวที่โคจรไปยังภพต่างๆนั้นจะมีอิทธิพลดีร้ายประการใดต่อลัคนาเกิดของท่านบ้างนะครับ การดูดวงโดยภาพรวมนั้นมันก็ได้ว่าแต่ดาวที่โคจรเข้าไปยังเรือนภพต่างๆของท่านนะครับ แต่ความแม่นยำเนี่ยมันก็จะต้องไปเทียบเคียงกับ ดวงกำเนิดของท่านนะครับถ้าท่านผูกลัคนาแล้วเนี่ยมีดาวสถิตใน ภพนั้นๆเป็นดาวอะไรเขาเรียกว่าดาวที่เข้าไปลอยอยู่นะจะเป็นคู่ศัตรูคู่มิตรกับดาวจรก็จะวิเคราะห์ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์ภาพรวมๆสำหรับบางคนไม่สะดวกที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวหรือ อาจจะไม่ทราบวันเวลาเกิด ดังนั้นมันก็เลยเทียบหาลัคนาแท้จริงไม่ได้ก็เทียบเทียบเคียง เพื่อเป็นความรู้นะฮะประกอบการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตหรือการวางแผนชีวิตการป้องกันในเรื่องต่างๆใน แต่ละเดือนละเดือนไปนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระจันทร์ ก็ถือว่าดีนะครับเป็นดาวเพศแม่นะฮะเป็นดาวแม่ อุปนิสัยท่านก็จะน่ารักนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎ ใน เดือนนี้ดาวการงานของท่านเนี่ยก็ในภพกัมมะเนี่ยมีดาวพระพฤหัสเนี่ย โคจร อยู่นานแล้วนะครับ เข้าไปสถิตอยู่โคจรเข้าไปสถิตในราศีเมษนั้นเนี่ยแต่เดือนนี้เดินถอยหลังดังนั้นงานการของท่านเนี่ย อาจจะมีการปรับตัวมีการทบทวนงานหรืองานมันอาจจะออกช้ากว่าปกตินะครับ บ้าง แต่การงานของท่านเน้นไปในเชิงของความรอบคอบมากขึ้นเพราะมันสัมพันธ์กับ งานที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการทำสัญญาเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆหรือ ติดตามทวงถามได้เป็นการดีในเดือนนี้เพราะเนื่องจากว่าดาวบาปเคราะห์เนี่ยให้ผล สำคัญนะครับให้พลังดีเดือนนี้ท่านอาจจะมีการ เพิ่ม ดีกรีในการเติมเข้มข้นมากขึ้นหรือเพิ่มศักยภาพหรือเพิ่มวิธีการที่มันเข้มมากขึ้น งานนั้นๆเนี่ยจึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ แต่งานเนี่ยจะได้เป้าหมายเต็มร้อยไหมอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเพราะดาวมันเดินพักแปลว่ามันถอยหลังนะฮะถอยหลังก็เรียกว่า ผลที่เราตั้งไว้แค่นี้มันอาจจะได้ประมาณนี้ก็จะต้องพอที่จะรับรู้และประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าไว้ได้ดังนั้นท่านอาจจะ ถ้าหวังผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจะต้องลงแรงลงสติปัญญาลงกำลังหรือวิธีการไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้งานมันได้ตามนั้นนะครับถ้าท่านวางแผนร้อยงานมันอาจจะได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับไปนะครับ สำหรับทางด้าน การ เงินนะฮะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนนี้ดาวพระอาทิตย์ในเรือน กระดุมพระเนี่ยเข้ามาครองได้ตำแหน่งเกษตร และมีดาว คู่นะฮะเข้ามาอยู่คู่กันโคจรเข้ามาคู่กันคือดาวพระพุธ ได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชคเช่นเดียวกันนะครับท่านจะต้องออกแรงพอสมควรนะครับ และสัมพันธ์ไปถึงภพวินาศด้วยดังนั้นก็แปลว่าได้บ้างไม่ได้บ้าง ได้เปรียบ บ้างเสียเปรียบบ้างแต่มันจะแนวโน้มไปทางเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับก็ต้องระมัดระวังทีนี้ การเงินเดือนนี้มันจะเป็นการเงินที่ร้อนๆฟู่ๆฟ้าๆกับชอบกลนะครับมันอาจจะเอ่อเข้ามาออกเร็วนะครับหรือได้จากการค้าขายก็เป็นสำคัญนะครับเพราะมันอยู่มาสัมพันธ์กับเรือนภพ ของการเคลื่อนไหวเขาเรียกมาจากภพศาสตร์ชะเนี่ยมันเป็นการค้าการแลกเปลี่ยนการเจรจา ที่บ่อยครั้งขึ้นนะครับ และมาจากภพวินาศแปลว่า ทำทั้งบนโต๊ะและใต้โต๊ะได้ทั้งนั้น นะฮะเงินที่มันจะได้มาเดือนนี้การเงินท่านดีขึ้นนะครับ และมีการหมุนเวียนเร็วนะครับเพราะว่ามีดาวธาตุไฟเข้าไปสถิตอยู่ ก็ ต้องเก็บออมกันเอาเองนะครับ ในช่วงเดือนนี้ในช่วงต้นเดือนอาทิตย์แรกเนี่ยมันอาจจะทำให้ท่านเนี่ยว้าวุ่นหลายเรื่องนะครับว้าวุ่นหลายเรื่องหน่อยแต่พอสัก เข้าสู่สัปดาห์ที่สอง สาม สี่ไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะ เริ่มลงตัวและความว้าวุ่นท่านเนี่ยมันจะสงบลงความ รู้สึกว่าความสุขความมีชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันจะเริ่ม ลงตัวมากขึ้นนะครับ มาดูทางด้าน ความรักนะครับ ความรักคนที่มีคู่ครองกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ คู่ครองของท่านเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับ สื่อสารกันน้อยลง ดูห่างไกลกันหรืออยู่ใกล้กันแต่ว่ามันมีความรู้สึกไกลๆแต่พร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับ นะครับดาวคู่ครองของท่านเนี่ย เข้าไปอยู่ในเรือนภพมรณะ แต่ว่า มันได้ พลังที่ดีนะครับก็เรียกว่ามีก็บอกกันมีอะไรก็ปรึกษากันยกเว้นท่านอาจจะไม่ปรึกษาเพราะว่าดาวมันนิ่งๆนะดาวพระเสาร์มันแปลว่าพูดน้อยขยับน้อยนะครับดูทีท่ากันสงวนทีท่ากันออมชอมซึ่งกันและกันเนี่ย ถ้าท่านต้องการความช่วยเหลือก็ได้นะครับส่วนคนที่โสดๆเนี่ยนะครับอาจจะ ได้รับ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าความ popular ในตัวท่านเยอะเลยนะครับเดือนนี้หรือบางคนไม่โสดก็ popular นะครับจนบางทีเนี่ยคู่ท่านก็เลยพูดน้อยลงเพราะว่าอารมณ์มันอาจจะค้างๆอยู่นะครับ ท่านได้มีความ popular มากขึ้นในตัวนะครับอาจจะมีความโดดเด่นมีความ ก็เรียกมีความดึงดูดมากขึ้นมัน มีความเซ็กซี่มากขึ้นนะครับอะไรในในตัวท่านนะเซ็กซี่หมายถึงว่าไม่ใช่แต่งตัวสิอาจจะมีบุคลิกลักษณะที่มันดึงดูดนะฮะมากขึ้นในการไม่ว่าจะเป็นการติดต่องานหรือการ พบเห็นของ เอ่อ เพื่อนต่างเพศนะฮะอันนี้ก็ต้อง เอ่อพิจารณากันเองนะครับมันอาจจะขยับฐานะใกล้ชิดเข้ามามากขึ้นนะครับก็เป็นไปได้นะครับในเดือนนี้แล้ว มันส่งผลดีด้วยเพราะดาวมันสัมพันธ์มาจากภพลาภะนะครับก็ ส่งประโยชน์มาในตัวท่านยกเว้นว่าท่านจะเลือก เอ่อ ในทำในสิ่งที่มันเป็นผลบวกหรือเป็นผลลบกับท่านเองเท่านั้นเองนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้ดาวก็โคจรส่งผลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในหลายๆด้านนะครับก็ท่าน ก็เลือกที่จะดำเนินชีวิตในมุมที่มันเป็นส่งผลบวกกันแล้วกันนะครับ แล้วก็มาพบกันในเดือนหน้าขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎโชคดีนะครับทุกๆท่าน สวัสดีครับ